พระพุทธองค์ไปในหมู่สงฆ์นะ ไปเห็นหมู่สงฆ์ว่า พวกท่านทะเลาะกันบ้างไหมพวกท่านอยู่กันยังไง สงฆ์สาวกก็เลยบอกว่า พวกข้าพเจ้าไม่ทะเลาะกันเลยพระพุทธเจ้าเลยบอกว่า พวกท่านอยู่กันยังไง พระสาวกก็เลยบอกว่าข้าพเจ้าเก็บงำ ข้อเสนอหรือความคิดเห็นของเราไว้ในใจแล้วก็ไปทำตามความคิดเห็นของผู้ใหญ่ ครับ แล้วบัดนี้มันพากันเห็นจังสี่แบบนะครับแล้วสุดท้ายมันก็เป็นการรับฟังความเห็นกัน ก็เลยไม่ทะเลาะแต่ว่าข้อนี้มีข้อเสียนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะเอาแต่ความคิดตัวเอง มีข้อเสียครับข้อนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ไม่มีข้อเสียก็คือต้องเดินตามทางที่พุทธองค์บอกไว้นะครับ ละอิจฉากับ ตนีนั่นแหละ นี่แหละถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติครับมีสติในการใช้ชีวิตมีสติอยู่กับปัจจุบันเราได้อานิสงส์จากความมีสติหลายอย่างเลยนะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจิตสุดท้ายที่จะนำเราไปสู่ภพภูมินะครับ เคยได้ยินไหมที่บอกว่าจิตสุดท้ายสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเคยทำชั่วมาแค่ไหนหรือว่าเคยทำดีมาแค่ไหนจิตสุดท้ายเนี่ย ไปหลงห่วงสมบัติเนี่ยโอ้ยสมบัติกูสิยุ่งไดเนาะภัยสิใส่ไปหลงห่วงลูกหลานเนี่ยขนาดคนที่เคยทำบุญทำทานสร้างโบสถ์สร้างวัดมามากมายแต่จิตสุดท้ายไปวางจิตผิด สุดท้ายจิตสุดท้ายนำไปเขาก็ลงอบายอยู่ดีครับ ก็ลงอบายเบื้องล่าง3อย่างนะครับก็คือเปรตกำเนิดเดรัจฉานสัตว์นรกครับ คติทางไปของสัตตานังเนี่ยคติทางไปของมนุษย์เราเนี่ยจะมี5แบบนะเทวดามนุษย์ เปรตวิสัยกำเนิดเดรัจฉานแล้วก็สัตว์นรกเนี่ย แทบ 99% เลยครับที่ลง3ภพภูมิเบื้องต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยสติสำคัญสติสำคัญมาก เนี่ยเหมือนองคุลิมานเนี่ยเห็นไหมฆ่าคนมาเป็นพัน ทำไมถึงบรรลุธรรมได้ พระพุทธองค์ท่านบอกว่าอย่าไปยึดว่าเราเคยเลวมาแค่ไหน เคยทำไม่ดีมาแค่ไหน จงมองปัจจุบันว่าปัจจุบัน เราเลิกหรือยัง เราเลิกทำชั่วหรือยังเราเลิกเบียดเบียนคนอื่นหรือยัง อยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดว่าโอ้ยกูเฮ็ดซัวมาตั้งชีวิตแล้วกูสิมากลับตัวเป็นคนดีมันบ่ได้หรอกไม่ใช่ครับ พระพุทธองค์ตรัสว่า แม้แต่เลือดที่ออกจากคอเราเนี่ยที่เราเคยโดนเขาประหารเนี่ย ยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรท้องปี ก็คือสังสารวัฏที่เราเวียนว่ายตายเกิดมามันเป็นล้านล้านชาติแล้วครับ เคยเป็นมาหมดแล้วซัวปันไหนก็เคยเป็นมาหมดแล้วหมูหมากาไก่นักโทษฆาตกรฆ่าข่มขืนโกงคนฆ่าที่ยังที่บ่ดีเป็นมาหมดแล้ว อยู่ที่เราเนี่ยมาสร้างเหตุในปัจจุบัน อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งเราก็ทำเพื่อให้พ้นนรกอย่างน้อยก็ให้มันอยู่ในอัตภาพมนุษย์ไหม แม่เคยสงสัยว่าอ๋อเป็นอย่างคนกับสารมาเกิดอ๋อพระพุทธองค์บอกว่าการได้อัตภาพมนุษย์กับเทวดานี้ยากใช่ไหม แต่เป็นอย่าง มันคือมีคนระลึกชาติเขาก็ตายแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขา ทำบุญกับบาปเนี่ยหรือว่าสร้างเหตุให้ได้อัตภาพมนุษย์เนี่ย เท่าๆกัน คือเขากับเขาวัดปฏิบัติธรรมหรือเขามีการให้ทานเนี่ย การให้ทานเนี่ยเขาวางจิตถูกต้องวางจิตถูกต้องในที่นี้คืออะไร การให้ทานเนี่ยการให้จาคะนี่ต่างกันไหมแม่ เพราะว่าบางคนก็ให้เฉยๆใช่ไหม ถ้าให้เฉยๆวางจิตไม่ถูกต้องจะได้แค่ผลใหญ่แต่ว่าไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ได้ผลใหญ่ในที่นี้คืออะไร ก็คือ เราจะทำอะไรเนี่ยจะมีพวกนี้คอยอุ้มคอยหนุนหรือว่าบางทีบ่มีเงินเนี่ยก็ได้มาแบบฟุกๆนะครับได้แบบเราปาฏิหาริย์เหตุเกิดแบบไม่คาดฝันอันนี้คือได้ผลใหญ่ได้ทานใหญ่ แต่ว่าไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ในที่นี้คืออะไร ไม่ได้ความเป็นอริยะครับก็คือ ถ้าเราวางจิตถูกต้องเนี่ยเราจะได้อานิสงส์ใหญ่คือเราได้เป็นความเป็นอริยะคือพวกโสดาบันสกิทาคาอนาคามีหรือพระอรหันต์อย่างเงี้ย เราวางจิตถูกต้องในที่นี้คือเรา ไม่หวังผลในทาน มีจาคะที่ปล่อยแล้วก็คือ เวลาเขาทำบุญเนี่ยครับเอาเงินไปให้ เขาบ่ได้เฮ็ดเอาหนาเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดแล้วกูต้องใส่เป็นหมื่นกูต้องใส่เป็นแสนให้ทำตามสภาพกำลังตัวเองครับที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง
เขียนแล้วบ่ เขียนชื่อให้หน่อย
บาทเดียวก็เป็นบุญครับ ยิ่งเขาใส่หลายนี่คิดน้ำอมลมอมลมโอ้สักให้ตอนนั้นกูบ่ใส่เป็นหมื่นซะกูต้องใส่นั่นใส่นี่นี่ มันได้บ่เต็มที่เด้อบัดนี้ อย่าไปมุ่งการสะสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจะได้ รับผลแห่งทานนี้ นะอย่าไปคิดว่าเป็นประเพณีที่ทำตามกันมา เราวางจิตแค่ว่าเป็นจาคะที่ปล่อยแล้วคือเขาหายแล้วหายไปเลย หายไปแล้วหายไปเลย การที่สีเทจังสันใดคือทานที่ไม่เบียดเบียน